งามค่ะงามแน่พี่น้อง มาเห็ดเดือนธันวาก็มีนะจ๊ะ มาค่ะเก็บเลยค่ะพี่น้อง
พร้อมยัง
ไปจ้ะ
มาพี่น้องมากินเหมือนกันครับ เอาขาไปเลยล่ะปวกกิน
กินไง
ปาดดอกงาม
อยู่ขางามอยู่ตัวละเนาะ
งามงาม
เอาไปกระจุกกระจุก
ดอกไม้ป่า
ขาไปดอก บวบเริ่มจ่อขา
ดอกมันบานคือดอกไม้นะ
มันดอกไม้เลยอ่ะ
เห็ดแตกนะนี่
มาบ่ทันเหมือนเงินบ่ได้กินนะ นะขานะ
ขาหาไหม
เอา มึงนี่ครับ
ดินแข็งๆอ่ะยังเกิดเป็นมวยเลยพี่น้อง ถ้าดินดีจะขนาดไหนจ๊ะ
ขาสัน โอ้ปวกกินขาว่ะ คือดอกใหม่เลยครับ มันขึ้นมาได้เนาะมันแห้ง อ๋อ ฟอสซิล
แห้งคักค่ะแต่อยากขึ้น
ทุกดอกนี่ดอกเดียว งามโอ้คือดอกใหม่นะ สวยมาก
ดอกไม้คักอีหลีเนาะ
แม่น น้องกับบ่ไม้บ่ได้บ่ทันมันนี่ เปื่อยมาแล้ว ได้อยู่ตัวนี้
หมูที่เอาแขวอาหารค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะดอกไม้ในดินค่ะพี่น้องงามๆเลยค่ะ ปล่อยแล้วค่ะพี่น้อง
จิ้มว่างจิ้มว่างเอาเด้อ
งามมาก
ขาเหลืออยู่ด้วยนะ
พอได้อยู่งามอยู่ดิ สวยมาก
หมู่นี่ดอกงามครับ แบ่งกันพุ่นละดอก
งามครับพี่น้อง
ปล่อยแล้วครับ
เห็ดดอกงามๆเลย
สามดอกสวยๆ แซ่บอีหลีเป็นคนพ้อครับพี่น้อง เพราะว่า
ขาเห็ดเพิ่นก็ขาใหญ่แท้
ขาใหญ่แต่ว่ามันสั้นคือขาเพิ่นเลย
เห็นบ่
เห็นบ่ ในพุ่มไม้
จำบึดจำบึด
จำบึด
มันนี่งามพี่น้อง ดินดี โอ้ ดอกนี้เดี๋ยวเบิ่งค่ะ เดี๋ยวเอามาใส่สมนะคะ
ขาใหญ่
พี่
สวยมาก
เห็ดไผ่
ขาใหญ่
งาม
ขาสียาวบ่
หักแล้ว
คือสิบ่ยาว
สั้นๆ ทำไหม
งามค่ะ
เดือนธันวาก็มีเห็ดปวกให้แค่เนาะ
เดี๋ยวแค่บ่ได้
บ่ได้ ดึงเอาโลดอ้าย บ่แม่นของเฮาดอก ดึงโลด เบิ่งครับพี่น้อง ตุปุ
ขานสันตะปัด
ขาก็ใหญ่เด้
โอ้ หวานกรอบ หวานกรอบ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง สวย นี่ก็เป็นผลงานที่เราได้ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกไม้ป่าค่ะพี่น้อง โอ้ เห็ดหัวแตกเลยค่ะพี่น้อง วันที่ 1 ธันวาค่ะ เบิ่งค่ะ 2566 ค่ะพี่น้อง ป่าเขาวงเหมือนเดิมค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ